สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบดีคักครับ มื้อนี้ช่องยูทูบดีคักจะพาพี่น้องมาเบิ่งการห่อข้าวต้มผัดครับ เฮาจะห่อกันจั่งใดมาเบิ่งกันครับ เพราะว่ามันมีวิธีห่ออยู่ครับ ห่อให้มันงาม แล้วก็ห่อให้มันเป็นตาแซ่บครับ ครับ เบิ่งไปนำกันครับ ใส่หวดก็ได้ครับ ใส่ซึ้งก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของไผมันครับ
เอาใบตองอ่อนมันจั่งเป็นตาแซ่บ ใบตองอ่อนๆ
ใบตองอ่อนมันจั่งแซ่บครับ แต่ว่ามัน
ใบตองแก่มันบ่แซ่บ
อึดใบตองในจักหน่อยคันใบอ่อน เพิ่นทำเป็นสองไส้ครับนี่
ใส่เดียวนั่นล่ะ
ใส่ใส่
ไม่ไว้นำกัน
โอ้ เขาอันหนึ่งเขา อันหนึ่งไส้
อันนี้ใส่ ใส่ข้างละข้าง
จะง่าย
จับเอาง่าย
อันนั้นครับ ฝั่งหนึ่งคือไส้
แล้วก็จับใส่
ว่าเป็นสองไส้บ่แม่นครับ แต่ว่าผู้ถ่ายนี่ก็บ่จักคือกันครับ บ่จักนำผู้เพิ่นเฮ็ด จั่งมากินเด้อครับ พี่น้องป้องปายเฮา
พี่หอยมันงาม
บุญข้าวประดับดิน
มันงามครับจั่งซี้
เบิ่งวิธีการห่อให้มันงามครับ
ครับ จั่งซี้ เห็นมันกลมๆ ก็จบ
ห่อไปให้พี่น้องครับ เพิ่นสั่ง กินแล้วแซ่บ สั่งซื้อ บ่ได้ขายดอก ขายก็ขายแบบได้กำไรอยู่ กำไรรอดพื้น กินแล้วติดใจเด้อครับ พี่น้อง ถ้าอยากกินก็มาลองเบิ่งครับ กินลองเบิ่ง เดี๋ยวนำไปแจกให้บ่ได้เด้อ บ่แม่นผู้แทน ใส่หวด
มาเบิ่งอยู่ในหวด
ว้าว ห่อไปเรื่อยๆ
หวดหลายๆ เลย
คลิปนี้บ่มีการตัดต่อครับ ถ่ายไปจั่งใดออกจั่งซั้นครับ สำหรับช่องยูทูบดีคัก ถ้าพี่น้องสนใจอยากให้ถ่ายทำ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้ ว่ามีหยังจะออกให้พี่น้องเพิ่นได้ชม ติดต่อมาได้ครับ ช่องยูทูบดีคัก
ไปเบิด
ไปถ่ายทำให้ฟรีครับ บ่คิดค่าใช้จ่ายครับ มีหยังอยากโฆษณาสินค้าบอกมาได้เลยครับ ใบตองนี่ก็ต้องตัดให้มันเป็นรูปก่อนนะครับ จั่งห่อมันจั่งงามครับ บ่แม่นว่าบ่ตัดเอามาห่อโลดครับ มันบ่งามครับ แบบบ่ตัด เราก็ต้องทำการตัดให้มันได้รูปตามที่เราต้องการครับ ใส่ถั่วครับ ผู้ใดได้กินนี่
ติดใจ
ติดใจแน่นอนครับ อยากมากินอีกพุ้นละครับ ถ้าได้กิน ก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดเอง
สูตร ใส่หยังแหน่นี่ เบิ่งข้าวใส่หยัง
เตย ข้าว ผัดข้าวใส่เตย
นี่ครับ มันก็จั่งว่ามัน
หอม เขียวครับ พร้อม เขียวพร้อม หอมพร้อม
ใบข้าวเม่า
คือปั่นเอาน้ำใบเตยครับ มาใส่
ว่ามันข้าวเม่านั่น
เขียว
ห่อข้าวเม่า
แซ่บครับ บ่คือข้าวธรรมดาครับ ข้าวสารธรรมดามันจะขาวครับ
ใส่ใบเตย
ใส่ใบเตยนี่มันจะเขียวครับ หอมอีกต่างหาก
หอมพร้อม หอม
นี่คือสูตร ใส่นี่ก็ใส่
ถั่ว
ถั่ว ใส่น้ำตาล
เคี่ยวใส่กะทิพร้อม มันจะแซ่บ
สูตรแม่เตือนเด้อ แม่เตือน
คือต้องการสูตรแบบใส่เค็มก็ได้ครับ
สูตรแม่เตือน
ใส่เค็มก็แซ่บคือกันครับ แต่ว่าใส่เค็มมันจะเน้นพวกขนมครับ ต้มน่าจะบ่เป็นท่าครับ น่าจะบ่แซ่บ อันนี้เป็นข้าวต้มผัดครับ ข้าวผัดก็ต้องใส่มะพร้าวนะครับ ใส่กะทิมะพร้าว มันจั่งสิผัดเป็น น้ำตาลนะครับ ส่วนผสม อยากให้หวานก็ใส่หลายครับ น้ำตาล เบิ่งกันไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งมันนึ่งไปแล้วก็มีครับ พร้อมกินแล้ว คือส่วนนี้บ่ได้นึ่งครับ ภาพบ่มีการตัดต่อมันก็ต้องแบบนี้แหละครับ
สวย
ช่องยูทูบแบบบ่มีการตัดต่อครับ ใส่ของจริงเลย
ไปสิเบิด เอาไว้ตรงอ่อนหอกมันสิเบิดก่อน ไปตรงอ่อนๆ ห่อมัน เพราะว่าใบมันอ่อนแฮง ต้องห่อเอา ต้องห่อง่าย ตองตอง
สองใบเดียว
ห่อใหญ่โพดเนาะ มันสิได้น้อย มันสิเบิดก่อน
มันสิบ่ยามอีกซะบ่ เพื่อตาเพิ่นสิมาหาว่า แม่ป้าว่า ป้ามาห่อให้กินอีกแน่ ว่าสิว่า
ยามก็ยามเท่านั้นตั๊ว ของแซ่บก็ยาม
ยากเจ้าของนี่ติ
ห่อให้เพิ่นคือเก่า เพิ่นยาม <laughs> ย่านแต่เพิ่นบ่ยามนั่นล่ะ
ถ้าพี่น้องอยากก็มาครับ เพิ่นห่อให้กิน
แล้วเพิ่นก็ห่อให้กินอีก
ก็ห่อให้กิน แฮงห่อให้กินอีก
แต่นายอำเภอยังติดใจครับ ส่ำใดครับ พี่น้อง ถ้าได้กิน
อำเภอก็ติดใจ
บึงกาฬ บึงกาฬ
พอดีกันบ่ใส่
แม่นเนาะ อำเภอพิมายเนาะ
ก็อยู่พิมายบ้านเรา
พิมาย
อำเภอบ้านเพิ่นอยู่พิมาย เพิ่นยังให้ห่อไว้ให้เมียเพิ่นกินครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นกิน เพราะเพิ่นติดใจครับ ไปเบิ่งหวดพุ้นนะ เฮานึ่งไว้เบิ่งกันนะ มันสุกหรือบ่
สุกแล้วล่ะ
ไปเบิ่งกันนะ
เอาเดี๋ยวห่อนี่ซะก่อน
ไปเบิ่ง
เอานึ่งไปโดนล่ะ
ไปเบิ่งพุ้นละครับ บัดนี้ ไปเบิ่งอันนึ่งไว้ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง เบิ่งอยู่ในเตาครับบัดนี้
สุกไปยัง
นี่ครับ นึ่งไว้แล้วครับนี่
โป้งสวรรค์หนังมานึ่งสิเบิด
อ้าว มากินเด้อครับ พี่น้อง ป้องปายถ้าเฮา
เอาไปก่อน
นี่คือข้าวต้มผัด
ไขอยู่บ่
ไขก็ได้ ไขให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง จานมาใส่ มันฮ้อน
ไขอยู่กับหัว
มือมันฮ้อน นี่ครับ
นี่ละ สุกแล้วนี่
พร้อมกินแล้วครับ มากินนำกันเด้อครับ พี่น้อง แซ่บๆ อีหลีเด้อครับ ครับ สำหรับการห่อข้าวต้มในมื้อนี้ก็
มันปกกันไว้ดี สีคือกัน
ใน
สีคือกันข้าวต้มกับ
แค่นี้แหละครับ สำหรับการห่อข้าวต้ม ครับ ที่ห่อหมดแล้วครับ แต่ว่าทางนั้นสุกแล้วครับ สำหรับการห่อข้าวต้มในมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็กดติดตามให้นำเลยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ